เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ แล้วก็สวัสดี ผู้เล่นสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ ยังอยู่กับบ้าน 14 ในลีก Legend อยู่นะครับ โดยสูตรในวันนี้ที่ผมจะมาเล่นจะเป็นสูตรมังกรครับ โดย สูตรที่ผมใช้ก็จะเป็น ธนู 2 ตัว ซุปเปอร์ระเบิด 1 ตัว มังกร 14 ตัว แล้วก็ Baby Dragon 1 ตัวครับ น้ำยา ผมพกไปก็เป็นน้ำยาข้าง กับยาแช่แข็งครับ ทหารแคน ขอมาเป็น บอลลูน 1 มังกร 2 และน้ำยาขอมาเป็น น้ำยาข้าง 1 ยาแช่แข็ง 1 ครับ แล้วก็เครื่องจักรถล่มเมืองผม พกไปเป็น เครื่องยิงท่อนสูงครับ ใช้หลักๆจะเป็นเครื่องยิงท่อนสูงนะครับ ก็สำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรกลางอากาศที่ใช้มังกรล้วนอย่างเดียวเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าผมจะใช้สูตรนี้ยังไงสำหรับบ้านหลังนี้ที่เราเจอครับ ก็เป็นบ้าน 14 ครับ ที่ค่อนข้างป้องกันอย่างแน่นหนาเลยครับ มีรั้วล้อมรอบ แล้วตัวบ้านอยู่ตรงกลางครับ แล้วระหว่างกำแพงก็มีช่องเว้นว่างครับ กันทหารเข้ามา แต่ว่าทหารเราเป็นสายอากาศครับ เป็นมังกร ก็กำแพงพวกนี้ก็ไม่เป็นอุปสรรคครับทหารเราก็เข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าจะตีบ้านหลังนี้ยังไง ก็ผมก็ปล่อยซูเปอร์ระเบิดเปิดทางไปก่อนครับ ตามด้วย Baby Dragon แล้วปล่อยฮีโร่เป็น King Queen ครับ นั่นแหละครับ King Queen เข้าไปแล้วครับ ตามด้วยรถท่อนสูงครับ ปล่อยมังกรเรียงไปหน้ากระดานเลยครับ ตามด้วย Warden แช่แข็งครับ แช่พวกป้อมพุกกับ เครื่องยิงหินครับ พวกนี้มันอันตรายครับ แช่ไปครับ อย่าให้มันได้มีโอกาสยิงทหารเราครับ แช่ไปเลย มังกรเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้บาบาเรียเราก็จัดการปืนหัวนกเรียบร้อยแล้วครับ มังกรเราก็กำลังมุ่งตรงไปที่บ้านครับ ทหารเสริม ของเราออกมาเป็น มังกรกับบอลลูนครับ ตอนนี้ Warden ก็ใช้ skill อมตะครับ โอเคครับ มังกรเราก็ตีบ้านแตกไปเรียบร้อยแล้วครับ ปล่อย Royal Champion เข้าไปเสริมครับ แช่แข็งเครื่องยิงหินครับ มันยิงแรงครับ โอเคครับ อาวุธอันตรายหมดไปแล้วครับ ทีนี้ก็ง่ายแล้วครับ ยังเหลือป้อมพูอีกอันหนึ่งครับ Royal Champion ก็ใช้ skill ปาโร่จัดการไปเรียบร้อย ป้อมปืนเหลืออีกไม่มากครับ จะหมดแล้ว มังกรกับ Queen ก็เก็บไปเรียบร้อย Royal Champion ก็ช่วยเก็บ ตอนนี้ป้อมปืนหมดแล้วครับ ตอนนี้เราก็เก็บ3ดาวได้ไม่ยากครับ เรียบร้อยครับ ตานี้ได้มา3ดาว 100% ครับ สำหรับตานี้นะครับ เราก็จะเจอกับบ้าน 14 ครับ ที่อัพจนเต็มเป็นเลเวล 5 ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงนี้จะมีปืนหัวนกที่อัพเต็มเหมือนกันครับ สำหรับเครื่องยิงหินก็จะอัพจนเต็มเรียบร้อย พร้อมกับเสาลาวาที่มีการอัพเรียบร้อย ส่วนป้อมที่เหลือนั้นยังไม่มีการอัพครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้ายังไงก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับก็ผมก็ปล่อยซูเปอร์ระเบิดไปก่อนครับ ตามด้วย Baby Dragon ตอนนี้ Baby Dragon ก็โดนป้อมผูยิงไปเรียบร้อยครับ จากนั้นผมจะทำการปล่อยรถท่อนสูงครับ ตามด้วยมังกรครับ เรียงเป็นหน้ากระดานเลย ตามด้วยฮีโร่คิงควีนครับ ปล่อยไปให้มันเข้าไปทางกำแพงที่เราเปิดไว้ ตอนนี้เราก็จะใช้ยาแช่ป้อมครับ ป้อมหลักๆที่เราจะแช่จะเป็นเครื่องยิงหิน ฮีโร่ แล้วก็ป้อมพูครับ สรุปคือเป็นป้อมที่โจมตีแรงๆครับ ส่วนป้อมอื่นๆนั้นมันไม่ค่อยมีพิษภัยกับมังกรของเราครับ หน้าที่เราคือแช่ป้อมไปเรื่อยครับ คอยเลี้ยงมังกรไว้ให้มันไปให้ถึงบ้านให้ได้ครับ ตอนนี้ทหารแคนออกมาเป็น super minion พอหมดแล้วก็แม่มดครับ ทหารเรามาถึงครึ่งทางแล้วครับ มังกรก็เข้ามาส่วนของตัวบ้านแล้วครับ Warden ก็ใช้ skill อมตะเรียบร้อยครับ ทำการปล่อย Royal Champion ครับ เพราะว่ามังกรน่าจะไปไม่ถึงบ้านครับ ใช้น้ำยาข้างกับยาแช่แข็งช่วยครับ Royal Champion ใช้ skill ปาโล่ครับ เรียบร้อยครับ Royal Champion ก็ตีบ้านแตกไปแล้ว ตอนนี้จะเหลือ Warden กับ ยูนิคอร์นครับ ตอนนี้ Warden ก็ โดนจัดการไปเรียบร้อยแล้ว ยูนิคอร์นก็ตายไปแล้วเช่นกัน ทีนี้เราก็จะใช้ทหารที่เหลือคอยเก็บกวาดครับ ก็เราก็ปล่อยธนูที่เหลือไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มา 2 ดาว 93% ครับ ในตอนนี้เราก็จะเจอกับ บ้าน14ครับ ที่เป็นเลเวลตันเป็นเลเวล5ครับ ทรงแบบบ้านนี้จะเป็นบ้านเดินวนครับ แต่เนื่องจากเราเอาทหารอากาศมาด้วยครับ ก็คิดว่าบ้านเดินวนนี้ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าจะโจมตียังไง ผมก็ปล่อยซุปเปอร์ระเบิดไปเปิดทางก่อนครับ ตามด้วย Baby Dragon คอยเก็บสิ่งก่อสร้าง ปล่อยรถท่อนสูงไปครับ ไปทางปืนหัวนกครับ ปล่อยมังกรเป็นหน้ากระดานเลยครับ แล้วก็ปล่อยฮีโร่ครับ Warden ไปทางมังกร King Queen ไปทางกำแพงที่เราเปิดไป ทีนี้เราก็ไล่แช่ป้อมเลยครับ หลักๆจะเป็นป้อมพุกับ เครื่องยิงหินครับ ทีนี้ เครื่องยิงหัวนกก็พังไปเรียบร้อยแล้วครับ ทหารออกมา จากรถท่อนสูงก็เป็นมังกรครับมาช่วยสนับสนุนทหารเรา ตอนนี้ทหารเราก็โดน กับดักทอร์นาโดครับ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยครับ ทหารมังกรเราก็มาประชิดบ้านแล้วครับ ใช้ยาข้างช่วยครับ พร้อมกับ ยาแช่แข็งครับ เอาละครับ บ้านแตกไปเรียบร้อยแล้วครับ ทหารแคนฝั่งศัตรูออกมาเป็นมังกรกับ super minion ครับ มังกรเราเลเวลสูงกว่าครับ ก็จัดการทหารแคนได้ไม่ยากครับ ทีนี้ผมก็ปล่อย Royal Champion ไปครับ ไปช่วยสนับสนุนมังกร ก็มีโครงกระดูกมาป่วนครับถ่วงเวลาเรา ใช้ skill ปาโล่ไปครับ Royal Champion เราก็เก็บไล่เก็บป้อมไปเรื่อยครับ มาถึง ป้อม ลาวาแล้วครับ แต่เนื่องจากป้อมลาวามันมีเครื่องยิงหินคอยยิงอยู่ด้านหลังครับ ทหารเราก็เลยโดนเก็บไปได้ง่ายๆครับ Royal Champion ก็ โดนเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เราก็จะมาปะทะกับ Queen ครับ ก็ทหารเรานี่จะโดน เครื่องยิงหินเก็บกวาดไปหมดเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้มา2ดาว 93% นะครับ ก็สูตรนี้ผมว่ามันเป็นสูตรที่ค่อนข้างเล่นง่ายสูตรหนึ่งเลยครับ สิ่งสำคัญเลยคือเราต้อง โยนยาแช่ให้ถูกจังหวะครับ โดยเฉพาะพวกป้อมที่โจมตีแรงๆครับ อย่างพวกเครื่องยิงหิน ป้อมโพหรือว่าพวกฮีโร่เนี่ยครับ มันจะโจมตีทหารเราแรงมาก เครื่องยิงหินนี่ถ้าไม่ระวังให้ดีนี่มัน สอยมังกรเราร่วงยกฝูงได้ครับ ต้องระวังไว้ด้วยเครื่องยิงหิน เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปปรับใช้ไปเล่นดูได้ครับ ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมา บอกกันด้วยครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และคลิปในตอนหน้าจะเป็นอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ